การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูจะขอให้แนวคิดสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเจอตัวอย่างที่1นะคะ มาดูก่อนลูกว่า 5 บวก ช่องสี่เหลี่ยม นั่นก็คือเลขอะไร แล้วมีค่าเท่ากับ 11 ควรเวลาคิดนะคะ ติ๊กตอกมันคือเลข 6 ใช่ไหมลูก5 บวก 6 ก็จะกลายเป็น 11 ถูกไหมคะ หรือ เราจะหาได้จากผลลัพธ์มาลบกับตัวตั้งนะคะ ก็คือ 11 ลบ 5ได้ 6 เหมือนกันไหมลูก ได้ 6 เหมือนกัน ฉะนั้น มันก็จะเท่ากันนะคะ ในเมื่อมันเท่ากัน เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะ โดยการเอาผลลัพธ์เนี่ย เอา 11 ไปลบกับ 5 นะคะ เราก็จะได้คำตอบที่เท่ากัน ในเมื่อเราได้แนวคิดตรงนี้แล้วนะคะ ครูตั้งคำถามว่าถ้าเลขเยอะๆล่ะถ้าเลขเยอะๆแบบหลักพันหลักหมื่นเราจะนึกออกไหม ฉะนั้นเราจะใช้หลักการเมื่อกี้เลยนะคะมาดูตัวอย่างที่1 355 บวกกับจำนวนอะไรนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1,150 เข้ากับหลักการเดิมเลย นั่นก็คือเอา 1,000 ที่เป็นผลลัพธ์นั่นแหละ 1,150 ไปลบ 355 เท่ากับเท่าไหร่เราก็ตั้งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็หาคำตอบได้ นั่นก็คือ 1,150 นะคะ ไปลบกับ 355 จะมีค่าเป็น 795 ดังนั้นแล้ว 795 นั่นก็คือคำตอบที่อยู่ในวงเล็บนั่นเองนะคะเราก็จะได้คำตอบแล้ว ฉะนั้นเราจะตอบ ไปเลยนะคะว่า 795 นะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะลูก มาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ เลขในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ไปบวก 2,235 แล้วมีค่าเท่ากับ 5,894 เราก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะคะ นั่นคือวิธีทำก็เอาผลลัพธ์นั่นคือ 5,894 ไปลบกับ 2,235 นะคะ แล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็หาคำตอบนะคะ โดยก็ ตั้งลบปกติเลยนะลูก เราหาคำตอบได้เป็น 3,659 นะคะ ดังนั้นแล้ว 3,659 คือคำตอบที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เราก็จะตอบไปเลยนะคะลูกว่า 3,659 เนี่ยคือคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะลูก โอเค